นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ อย่าลืม subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงมดนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับชาวราศีกุมนะคะ เข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงมด Channel ค่ะ และคลิปนี้นะคะ อาจารย์จะมาเปิดไพ่เพื่อดูเรื่องราวชีวิตของชาวราศีกุมภ์ค่ะ ที่เกิดในช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม ประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 กันค่ะ ว่าชีวิตช่วงนี้ชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วมีอะไรที่ชาวราศีกุมต้องระวังหรือเปล่านะคะ ยังไงอาจารย์ก็ขอให้ฟังกันเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการใช้ชีวิต หรือเป็นการตั้งรับกับปัญหา เพราะการอ่านไพ่นี้นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบมุมกว้าง ไม่ได้เจาะจงเป็นของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ไม่เหมือนการมาเปิดไพ่อ่านแบบส่วนตัวนะคะ จึงอาจไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดทุกคนไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะจ๊ะเรามาดูในด้านของการงานกันก่อนนะคะสำหรับกลุ่มคนที่เป็นพนักงานบริษัททั่วไปหรือผู้ที่มีรายได้ประจำ สถานการณ์การทำงานเนี่ยอยู่ในช่วงของการติดต่อเจรจา การหาข้อมูลหรือว่ารอดูรอรับการติดต่อกลับ เพื่อรวบรวมข้อมูลและเพื่อช่วยในการตัดสินใจให้กับคุณในการทำงานค่ะ การทำงานเนี่ยดูยังมีอุปสรรคปัญหานะคะ เข้ามาทำให้คุณเนี่ยต้องคิดหนัก ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนจุดไหนนะคะดังนั้นเนี่ยการทำงานในช่วงนี้นะคะ อาจารย์แนะนำว่าชาวราศีกุมเนี่ยจะต้องมีความกระตือรือร้นให้กับการทำงาน จะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการทำงาน อย่าเสียเวลาจมปักอยู่กับความคิดนานจนเกินไปนะคะ จะต้องหาแรงบันดาลใจค่ะให้กับตัวเองในการทำงาน เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และจะต้องมีแบบแผนรูปแบบในการทำงานด้วย คอยศึกษาหาข้อมูล ตรวจสอบตรวจเช็คแล้วก็ติดตามนะคะ ผลการทำงานอย่างต่อเนื่องด้วยความระมัดระวังนะคะ ก็จะทำให้การทำงานในช่วงนี้ราบรื่นไปได้ด้วยดีสำเร็จตามที่คุณเนี่ยตั้งใจไว้ได้นะคะ ก็ลองไปทำกันดูกันนะ ถ้าคุณอยากให้การทำงานช่วงนี้มันราบรื่นไปได้ด้วยดี ต่อมานะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวกันบ้าง ยอดขายและผลกำไรนะยังไม่ดี ที่จะเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างที่คุณต้องการ ความคล่องตัวในการทำธุรกิจเนี่ยก็ยังติดขัด ไม่มีความคล่องตัว และให้ระวังนะคะ การละเลยที่จะเข้าไปดูแลความเรียบร้อย ด้วยตัวเองในทุกๆด้าน และหากเกิดปัญหาขึ้นมาหรือเห็นปัญหาในการทำธุรกิจแล้วปล่อยผ่าน ไม่ใส่ใจนะคะ ที่จะรีบเข้าไปดูแลจัดการแก้ปัญหา เพื่อหาต้นเหตุว่ามาจากตรงไหนด้วยตัวเอง ก็จะทำให้ธุรกิจเนี่ยเกิดความเสียหายตามมาได้ในภายหลังนะ ดังนั้นเนี่ยการทำธุรกิจช่วงนี้ชาวราศีกุมเนี่ยจะต้องมีรูปแบบการวางแผนการทำธุรกิจ และมีกลยุทธ์ในการบริหารจัดการที่จะสามารถปรับตัวรับมือและตั้งรับได้ทัน หากต้องเจอกับปัญหาที่ไม่คาดคิดหรือวิกฤตทางเศรษฐกิจเข้ามา ก็จะทำให้ธุรกิจในช่วงนี้ของชาวราศีกุมเนี่ยดำเนินไปได้ด้วยดีสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปลองทำเอาดูนะจ๊ะต่อมาเรามาดูในเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ การเงินช่วงนี้เนี่ยชาวราศีกุมจะรู้สึกว่าการเงินของคุณติดขัดฝืดเคือง ใครที่มีหนี้สินอยู่นะคะ ก็ระวังว่าจะโดนเจ้าหนี้เนี่ยคอยตามคอยทวง แต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยเป็นเจ้าหนี้เขานะคะ บอกเลยว่าการที่จะได้เงินคืนจากลูกหนี้เนี่ยอาจจะต้องจี้ต้องตามหน่อยนะคะ ไม่งั้นบอกเลยว่ายากค่ะกว่าที่จะได้การเงินเนี่ยไม่คล่องมือเพราะรายจ่ายที่ดูจะมากกว่ารายรับ จากหนี้สินและการใช้จ่ายที่ไม่มีการควบคุม ที่จะคิดและพิจารณาให้ดีก่อนใช้จ่าย ดังนั้นนะคะ การเงินในช่วงนี้เนี่ยยังต้องคอยเฝ้าระวังการใช้จ่ายให้ดี ต้องมีเป้าหมายความต้องการที่ชัดเจน และการวางแผนการเงินให้กับตัวเองในการใช้จ่ายด้วย ก็จะเป็นแผนการที่ดีนะคะ ที่จะไม่ทำให้การเงินของชาวราศีกุมช่วงนี้เกิดปัญหาให้ติดขัดจ้า และในด้านโชคลาภทางการเสี่ยงดวงนะคะ ในช่วงนี้ก็ดูยังไม่มีดวงทางนี้เข้ามาให้ชาวราศีกุมได้ลุ้นนะจ๊ะในด้านของความรักกันบ้างนะคะ เริ่มจากคนโสดกันก่อนเลยละกันนะ ในช่วงนี้เนี่ยก็ดูจะยังไม่มีใครเข้ามาขายขนมจีบให้กับชาวราศีกุมนะจ๊ะ แต่ก็มีโอกาสที่จะเจอคนที่ถูกใจเข้ามาในช่วงนี้ แต่ถึงชาวราศีกุมอาจจะเจอคนที่ชอบเข้ามา ชาวราศีกุมก็ดูจะยังไม่เปิดใจที่จะมีความพร้อมให้กับความรักอย่างเต็มที่สักเท่าไหร่นะ ดูเหมือนยังต้องใช้เวลาให้ตัวเองได้คิดและตัดสินใจก่อน เพื่อดูหรือว่าเพื่อตรวจสอบอะไรบางอย่างค่ะ ที่ชาวราศีกุมเนี่ยสงสัยหรือว่ามีความกังวลนะเกี่ยวกับคนที่เข้ามาหรือคนที่คุณชอบนะคะ เพื่อให้คลายความสงสัยหรือความกังวลที่มีในใจก่อนชาวราศีกุมเนี่ยถึงจะเปิดใจอย่างเต็มที่นะคะ ให้กับคนที่เข้ามาหรือว่าคนที่คุณชอบ จึงทำให้มีแววว่าชาวราศีกุมเนี่ยมีโอกาสสูงนะคะ ที่ยังต้องโสดต่อไป เพราะเกราะกำบังค่ะจากความระแวดระวังที่ชาวราศีกุมเนี่ยมี เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองเนี่ยเจอความรักที่ไม่ดีนะคะ ต่อมานะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือมีคนที่คบหาดูใจอยู่ ช่วงนี้เนี่ยชาวราศีกุมจะรู้สึกว่าต้องคอยดูคอยมองความรักอยู่นิ่งๆ และเป็นช่วงต้องระวังว่าความสัมพันธ์ความรักจะเกิดปัญหาให้ขัดแย้งกันเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยจะต้องดูแลความรักให้ดีค่ะ ต้องไม่ใช้อารมณ์แล้วก็ความรุนแรงนะคะ ในการดูแลจัดการความรัก หากมีปัญหาหรือมีความไม่เข้าใจกัน ก็อย่าหลบหน้ากัน แต่ต้องหันหน้าพูดคุยกัน โดยไม่กดดันกันเพื่อเคลียร์ปัญหาและหาข้อตกลงที่จะมีความพึงพอใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย สามารถปรับให้กันได้นะคะ ด้วยความรักเนี่ยที่คุณมีให้กับคนรักอย่างเข้าใจ แล้วความรักของคุณในช่วงนี้เนี่ยก็จะดำเนินไปได้ด้วยดี อย่างมีความสุขได้นะคะ ต่อมาเรามาดูในด้านของสุขภาพกันบ้างค่ะ สุขภาพเนี่ยโดยรวมนะคะ อาจารย์มองว่าก็แข็งแรงดีค่ะ สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติ แต่ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ความหงุดหงิด ขาดสติที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเอง อารมณ์แบบว่าร่างกายเนี่ยพร้อมปะทะจะส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ ให้คุณเนี่ยต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือเสียเงินเพื่อรักษาตัวได้ในช่วงนี้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามชมกันมาตลอด ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้มาตรวจเช็คดวงชะตากันในทุกๆเดือนกับอาจารย์มดค่ะ เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการวางแผนชีวิตนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ